กราบสวัสดีท่านผู้ฟังและผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็จะมาอยู่ใน EP ที่ 6 แล้ว ถือว่าเป็น EP สุดท้าย <coughs> นะคะของ เรื่องที่ นำเสนอไปก็คือแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมปราสาทกับการพัฒนาศิลปะการแสดงพื้นบ้านของจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะ ซึ่งหัวข้อใน EP 5 นี้นะคะจะกล่าวถึงการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะที่ได้วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคนะคะของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะที่เราจะต้องมาเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็มาพูดคุยกันว่าการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ยนะคะอะไรเป็นจุดแข็งอะไรเป็นจุดอ่อนอะไรเป็นโอกาสและอะไรเป็นอุปสรรคโดยเฉพาะพื้นที่ในการศึกษานะคะของข้าพเจ้านะคะที่ได้ทำการศึกษาในพื้นที่นี้นะคะก็คือ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมปราสาทขอมนะคะกับการพัฒนาศิลปะ ที่ได้จาก ฐานคติแล้วก็ที่ได้จากตัวปราสาทเนี่ยนะคะเพื่อพัฒนามาสู่การเป็นศิลปะพื้นบ้านนะคะชุดองค์ความรู้ตัวใหม่นะคะฉะนั้นเรามาวิเคราะห์จุดแข็งกันนะคะว่า ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยอาจเป็นภาคอีสานที่มี พรมแดนนะคะติดระหว่างราชอาณาจักรไทยกับราชอาณาจักรกัมพูชามีความน่าสนใจที่ยังเป็นพื้นที่ที่มีโบราณสถานใน2ลักษณะนะคะทั้งที่เป็นปราสาทที่สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระศิวะเทพหรือที่เราเรียกว่าลัทธิไสยวนิกายนะคะหรือปราสาทขอมนั่นเองและอโรคยสารหรือพุทธศาสนาในพระพุทธศาสนาแบบมหายานแบบศิลปะขอมทั้งนี้ยังมีมรดกทางวัฒนธรรมหรือศิลปะพระพุทธรูปโบราณศาสนสถานวัดโบราณสถานตำนานเรื่องเล่าด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมท้องถิ่นและศิลปะการแสดงประจำถิ่นภาษาการแต่งกายเครื่องประกึมเงินสุรินทร์ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของพื้นที่ ที่ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ มีเขาเรียกว่าทรัพยากรการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ2วัดนะคะและปราสาทขอมในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศาสนาที่มีชื่อเสียงในพื้นที่นะคะ ที่มี งานประจำปีนะคะในแต่ละปราสาทที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือน 5 เดือนเมษายนของทุกปีตามพื้นที่ต่างๆมักให้ความสำคัญในด้านของพิธีกรรม นะคะการจัดงานประเพณีประจำปีพิธีกรรมบวงสรวงปราสาทพิธีกรรม การเซ่นไหว้บูชาปราสาททางนี้ จะมีการจัดกิจกรรมแสงสีเสียง แล้วก็มีการแสดงความเป็นมาด้านประวัติศาสตร์การรำนางอัปสรา อาหารพื้นถิ่น เพื่อให้ได้รับประทานอาหาร แล้วก็มีสินค้าชุมชนผลิตภัณฑ์ชุมชน ให้บริการอย่างมากมาย อาทิเช่นได้แก่ผ้าไหมพื้นเมือง ประกึมเงินสุรินทร์นะคะ ตลอดจนถึง นวัตกรรมอื่นๆ ที่เป็นผลิตผลผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการเกษตรในแต่ละรอบปีนั่นเองนะคะ มีความพร้อมในด้านสิ่งอำนวยความสะดวก ได้แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ มีจุดบริการ มีจุดจอดรถ ห้องน้ำ ป้ายอธิบายทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ และมีการพัฒนาภูมิทัศน์อยู่ตลอดเวลา มีการ จัดการที่ชัดเจนและเป็นสัดเป็นส่วนอย่างดี มีการปลูกต้นไม้ต่างๆ ทำให้บรรยากาศร่มรื่นนะคะ สามารถเป็นที่พักผ่อนหย่อนกายใจได้นะคะ ด้านประเพณีความเชื่อพิธีกรรมได้แก่ มีประเพณีพิธีกรรมที่มีความเข้มแข็งมาก มีอัตลักษณ์ทางการแต่งกายของกลุ่มชาติพันธุ์ลาว กุยเขมร และมีดนตรีของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ กลุ่มชน มีพิธีกรรมความเชื่อได้แก่พิธีกรรมแกลมอ พิธีกรรมโจรมมด พิธีกรรมเล่นอ้อ พิธีกรรมแสนกะโมยของชาวไทยกุย และพิธีกรรมบูชา ผีปู่ตา พบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ยังมีความเข้มแข็งและดึงดูดชาวต่างชาติให้เข้ามาร่วมกิจกรรมในแต่ละปีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์จุดอ่อนว่าในปัจจุบันพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะได้รับการสนับสนุนด้านการท่องเที่ยว มีการช่วยโปรโมท มีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมในการท่องเที่ยวอย่างแท้จริงยังมีอยู่ไม่มาก และก็มีอยู่ อาจจะไม่ทุกแห่งนะคะ อาจจะเป็นเฉพาะแห่งที่ดังๆนะคะแต่ถ้าไม่ดังก็ไม่มีนะคะดังนั้นในช่วงประเพณีสำคัญประจำปีของจังหวัดสุรินทร์จะมีนักท่องเที่ยวมาทำกิจกรรมตามสถานที่ต่างๆ และมีชื่อเสียงเป็นจำนวนมากทำให้เจ้าหน้าที่ ไม่สามารถดูแลเรื่อง ความสะอาดความเรียบร้อยได้ทั่วถึงทั้งในเรื่องสถานที่จอดรถความสะอาดของการเดินเท้าหรือห้องน้ำเป็นต้นทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความไม่ประทับใจและยัง มีพื้นที่ปราสาทที่มีเรื่องราวความเป็นมาที่สำคัญตำนานเรื่องเล่าอีกมากมายที่ยังไม่เป็นที่รู้จักของคนหมู่มากนะคะเท่าที่ควรและยังมีการจัดการตนเองที่ไม่ค่อยได้รับการอุดหนุนเท่าที่ควรบางพื้นที่ได้จัดกิจกรรมแต่บางพื้นที่ไม่ได้รับการจัดกิจกรรมเลยนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของรัฐบาลงบประมาณที่ช่วยส่งเสริมยังมีอยู่อย่างจำกัดไม่มากพอสำหรับการทำนุบำรุงส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นชุมชนในพื้นที่ปราสาทตามที่ต่างๆจึงจำเป็นต้องมีการส่งเสริมจากองค์การบริหารส่วนตำบลและก็สถาบันต่างๆที่มีการเข้าร่วมนั่นเองนะคะในด้านปราสาทขอมอโรกยาสารเป็นพื้นที่การท่องเที่ยวหลายแห่งยังขาดแคลนการสานต่อจากสถาบันองค์กรหรือจังหวัดเพื่อรวบรวมเป็นเอกสารและก็รวมกันระดมความคิดเพื่อพัฒนาศิลปวัฒนธรรมการแสดง ให้เพิ่มจากเดิมเพื่อสร้างความน่าสนใจและก็รับรู้เรื่องราวต่างๆที่ได้จากฐานคติศาสนาวัฒนธรรมชุมชนและอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมและยังขาดความรู้ความเข้าใจที่จะถอดองค์ความรู้ความเป็นมาผสมผสานความเกี่ยวข้องให้กับชาวต่างชาติและผู้เข้ามาเที่ยวชมส่วนใหญ่ไม่สามารถถ่ายทอดเป็นภาษาอังกฤษได้และยังขาดการสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีอยู่แล้วในท้องถิ่นเช่น การนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษนะคะฐานคติความเชื่อความเป็นมาอะไรลักษณะอย่างนี้นะคะจึงยังขาดการมีชื่อเสียงเท่าที่ควรนะคะแม้แต่ศิลปะการแสดงยังจำกัดนะคะในรูปแบบของการรำการแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นก็จะเป็นชุดเดิมๆอยู่จะยังไม่มีการสร้างนวัตกรรมการแสดงแบบชุดใหม่ออกมานะคะเนื่องด้วยจากงบประมาณแล้วก็ความคิดการสร้างสรรค์หรืออาจจะว่าทุนระดมความคิดเนี่ยยังขาดการสานต่อกันอยู่มากนะคะดังนั้นเรามาวิเคราะห์โอกาสดูซิว่าเราในด้านโอกาสเนี่ยนะคะจะมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะคะในปัจจุบันคนไทย ในเมืองเนี่ยประสบปัญหาความเครียดจากเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านภาวะเศรษฐกิจและก็ปัญหาภายในครอบครัว ทำให้คนส่วนใหญ่นิยมหันเข้าหาทางแก้ไขปัญหาด้วยการเข้าวัดหรือมาสนใจศึกษาธรรมหรือไปนมัสการเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงตามจังหวัดต่างๆเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตมากขึ้นและหันมาท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมากขึ้นเพราะคนในปัจจุบันมองเห็นคุณค่าประโยชน์และการสร้างสรรค์ผลงานในด้านวิดีทัศน์วิดีโอ YouTube Facebook มากขึ้นจึงเป็นเครื่องมือสื่อสารและเผยแพร่ในยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดีนี่ก็คือเมื่อเราวิเคราะห์โอกาสดูนะคะความโอกาสนี่น่าจะเป็นไปได้สูง ในด้านบวกนะคะในด้านการสร้างสรรค์ในการพัฒนาเพราะว่ามีคนทำยูทูบเบอร์เยอะมีคน ออนไลน์เวลามีกิจกรรมต่างๆในสถานที่การท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยนะทุกคนก็จะรับชมไปพร้อมๆกันนะคะก็จะเห็น การได้นะคะดังนั้นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เนี่ยนะคะศูนย์ข้อมูลการท่องเที่ยวของกทม.หรือ การเข้ามามีบทบาทในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างจริงจังโดยมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวประเภทนี้อย่างต่อเนื่องเช่นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไหว้พระ9วัดการท่องเที่ยวด้านศิลปวัฒนธรรมตามสถานที่ต่างๆและงานประเพณีตามพื้นที่ต่างๆอันนี้เราก็เห็นอยู่อันนี้ก็คือวิเคราะห์โอกาสแล้วมันมีอยู่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีเลยนะคะ จากเดิมที่กลุ่มนักท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่นส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่มีอายุมากประมาณ40ปี50ปีขึ้นนะคะและมีผู้ที่เกษียณอายุราชการเนี่ยก็เริ่มมากขึ้นแสดงให้เห็นว่าการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่นหรือที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบ ต้องการการรับรู้ความสำคัญเรื่องราวความเป็นมาของสิ่งต่างๆเป็นการท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงอายุแต่ปัจจุบันจากการสำรวจการท่องเที่ยวต่อความสนใจ สนใจพบว่ามีสัดส่วนของนักท่องเที่ยวที่เคยทำกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่นและด้านศาสนาเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะฮะมากกว่าการท่องเที่ยวแบบอย่างอื่น อย่างเช่น การท่องเที่ยวในเรื่องของอาหารท้องถิ่นอย่างเงี้ยการท่องเที่ยวอาหารต่างๆอย่างเงี้ยคนจะติดตามดูใน YouTube ดูอยู่ใน Facebook อย่างเงี้ยค่อนข้างจะเยอะดังนั้นถ้าเมื่อวิเคราะห์โอกาสแล้วเนี่ยถ้ามีคนมาทำ YouTube แล้วก็ให้มีการทำอาหารพื้นถิ่นมีส่วนประกอบมีความเป็นมามีตำนานความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยลงไปก็จะทำให้คนเนี่ยเกิดความสนใจแล้วก็เกิดความรู้ในองค์ความรู้ตัวใหม่เนี่ยเยอะแล้วก็จะติดตามเยอะมากนะคะไม่ว่าแต่ ในปัจจุบันกระทรวงเทคโนโลยี สารสนเทศและการสื่อสารมีนโยบายที่จะให้วัดบ้านโรงเรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ของแหล่งชุมชนต่างๆซึ่งจะมีส่วนช่วยทำให้เกิดการเชื่อมโยงของคนในชุมชน ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นทำให้คนมีความสนใจในพื้นที่ของตนเองมากนะคะที่เป็นอยู่ดังนั้นเราลองมาวิเคราะห์ดูอุปสรรคนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะก็คือการเข้าสู่ ตลาดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่นของผู้ประกอบการท่องเที่ยวนั้นผู้บริหารจะต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาศาสนาการบูชาความเชื่อและพิธีกรรมยังขาดความรู้ความเข้าใจที่จะนำเสนอเพื่อความเข้าใจแก่คนหมู่มากนะคะ การประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมชุมชนในเรื่องใหม่ๆเช่นศิลปะท้องถิ่นการแสดงพื้นถิ่นการร่ายรำที่ได้จากอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมและการผสมผสานกับศาสนายังขาดการนำเสนอและขาดองค์ความรู้ยังมีน้อยทำให้นักท่องเที่ยวทำให้การท่องเที่ยวเชิงศาสนายังกระจุกตัวอยู่แต่ในเมืองและในพื้นที่สำคัญทำให้ขาดโอกาสในการขยายฐานการท่องเที่ยวออกไปตามชุมชนที่เขามีเหมือนกันนะคะดังนั้นการรวบรวมข้อมูลเอกสารมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีและศิลปะการแสดงที่ได้จากฐานคติและตำนานความเชื่อเรื่องเล่าขาดการระดมความรู้ความคิดเพื่อสร้างสรรค์ทางปัญญาและสร้างสรรค์จึงกลายเป็นอุปสรรคการพัฒนาต่อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเห็นไหมคะเนี่ยวิจัยจึงได้รู้วิจัยจึงได้เห็นศึกษาจึงได้รู้ศึกษาจึงได้เห็นแล้วก็เกิดความเข้าใจว่าการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ยมันยังขาดองค์ประกอบอื่นๆนะคะไม่ว่าแต่จะเป็นเมื่อเราวิเคราะห์อุปสรรคไปแล้วเมื่อเราวิเคราะห์ในด้านโอกาสแล้วก็จุดอ่อนแล้วก็จุดแข็งนะคะซึ่งทำให้เราได้เห็น จุดอ่อนจุดแข็งโอกาสแล้วก็ ต่างๆเนี่ยว่ามันมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรซึ่งสิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นและก็มีความสำคัญอย่างมากเลยนะคะดังนั้นการนำเสนอ นะคะใน ผลงานทางวิชาการนะคะในเรื่องของ แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมปราสาทกับการพัฒนาศิลปะการแสดงพื้นบ้านจังหวัดสุรินทร์ก็ขอจบลงแต่ เพียงเท่านี้นะคะเป็น EP 6 เป็น EP สุดท้ายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับการทำคลิปแล้วก็นำเสนอบทความดีๆ บทความทางวิชาการที่เป็นการสร้างสรรค์ มรดกภูมิปัญญาและการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวนะคะในวัฒนธรรมท้องถิ่นให้แพร่หลายกันออกไปนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณไว้อย่างสูงแล้วก็ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะกราบสวัสดีค่ะ ดังนั้นถ้าอยากจะรู้เรื่องต่างๆนะคะขอแนะนำหนังสือเล่มนี้นะคะว่าหนังสือเล่มนี้บรรจุไว้ทุกอย่างแล้วนะคะไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะดังนั้นถ้าสนใจก็สามารถที่จะ inbox มาติดต่อกับหนังสือเล่มนี้ได้นะคะก็จะจัดส่งไปทางไปรษณีย์อย่างด่วนที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ